เจริญสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ พระพุทธเจ้า ท่านมีเมตตาต่อเราทุกๆคน ให้กลับมาดูตัวเอง มาพิจารณาตัวเองว่า ส่วนไหน ตัวเองมีความบกพร่อง เมื่อรู้ว่า ตัวเองมีส่วนบกพร่องแล้วจะได้แก้ไข ส่วนใหญ่ คนเรามันจะมีความเห็นแก่ตัว จะเข้าข้างตนเอง จะไม่มองเห็นความบกพร่องของตนเอง คนเราน่ะ สติสัมปชัญญะไม่ค่อยจะสมบูรณ์ มันทำอะไรตามความเคยชิน ที่ผ่านๆมา สติสัมปชัญญะมันมีน้อย กำลังสติ สมาธิ ปัญญา ยังไม่เพียงพอ เหมือนกับคนที่เขาป่วย ร่างกายที่เดินเหินไม่ได้คล่องแคล่ว เขาก็มีความต้องการ ที่จะให้มันเดินเหินคล่องแคล่ว แข็งแรง แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนป่วย จิตใจของเราก็เหมือนกัน จิตใจที่ไม่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์เพียงพอ เขาก็หยุดตัวเองไม่ได้ เบรกตัวเองไม่ได้ ชอบทำตามอะไรที่ผ่านๆมาจนเคยชิน ความรู้ท่วมหัว มันก็เอาตัวไม่รอด พระพุทธเจ้า ท่านถึงให้เรามีเมตตาตนเอง กลับมารู้ตนเองนะ ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ ว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่ ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ มันตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้ขาวรอบ ท่านให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราจะไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ ถ้าสิ่งไหนพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ดี ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำ ทุกคนติดสุข ติดสบาย ติดขี้เกียจ ติดทำตามความเคยชิน มันติดอันไหน มันก็ชอบคิดอันนั้น มันติดอันไหน ก็ชอบพูดอันนั้น มันติดอันไหน ก็ชอบทำอันนั้น ทุกคนต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ได้ชื่อว่าเราไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ความอยากความต้องการของคนเรามันกดดันนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเสพติด มันติดมามาก ติดจนเห็นผิดก็เป็นถูก เห็นสิ่งที่ดีๆก็เฉยๆ กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าไป ถ้าไม่ได้ทำตามใจตนเอง ไม่ได้ทำตามความอยากของตนเอง จิตใจมันจะขาด จิตใจมันจะกระวนกระวาย จิตใจเหมือนกับคนถูกน้ำร้อนลวก การหยุดตัวเอง การเบรกตัวเอง เห็นคุณค่าในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แก้ไขตัวเองได้ นอกจากตัวเรา นี่มันเป็นเรื่องของเรา ปัญหาของเรา เราจะหลบไปไหน หนีไปไหนมันก็ไม่พ้น เมื่อรู้แล้วว่าเราจะหลบไปไหน หนีไปไหนก็ไม่พ้น พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราเสียเวลา ที่จะต้องผลัดวันประกันพรุ่ง มันผลัดไม่ได้อีกแล้ว เพราะวันเวลามันเปลี่ยนไปทุกวัน มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่เวลา เรามันแก่ไปทุกวันนะ เรื่องการเจริญสติสัมปชัญญะมันจำเป็นนะ เช่นเราเดินอย่างนี้ ก็ให้ใจอยู่กับการเดิน เวลานั่ง ก็ให้ใจของเราอยู่กับการนั่ง เวลานอน ก็ให้ใจของเราอยู่กับการนอน พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเจริญสติสัมปชัญญะอย่างนี้ เราจะทำการทำงานอะไร ให้ใจของเราอยู่กับการกับงานที่เรากำลังทำอยู่ ทำตามอย่างนี้ดี ทำให้สติสัมปชัญญะของเรามันดีขึ้น ทำให้เราใจเย็นขึ้น พยายามอย่าส่งใจออกไปภายนอก เพราะจิตใจที่ส่งออกไปภายนอก เขาเรียกว่า คนฟุ้งซ่าน คนสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เป็นคนจิตใจชอบท่องเที่ยว พวกเราทุกๆคนนี้ มันติดท่องเที่ยวนะ ใจมันชอบไปเที่ยว มันอยู่กับบ้านไม่เป็น มันติดเที่ยว ใจของเราอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ค่อยจะได้ สติสัมปชัญญะมันถึงไม่ค่อยสมบูรณ์ จิตไม่มีพลัง จิตละกิเลสไม่ได้ ส่วนใหญ่คนเราน่ะ ทำการทำงาน ใจมันก็จะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าที่ควร มันชอบส่งออกภายนอก มันเลยเอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรมไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรานะ เวลาทำงานให้ใจของเราอยู่กับเนื้อกับตัว จะได้เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรม คนเรา มันต้องทำงานตั้งแต่เช้าจนนอนหลับ ถ้าเราทำตามความเคยชินเฉยๆ เราไม่ได้ฝึกจิตใจของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ฝึกตัวเองให้มีความสุขในการทำงาน ก็ชื่อว่าเราทำตามความเคยชิน เราไม่ได้พัฒนาจิตใจ เอาการทำงานเป็นการปฏิบัติธรรม เราเลยคิดว่า ตัวเองทำแต่งาน ไม่ได้ปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา เอาการทำงานเป็นการปฏิบัติธรรม ให้ใจของเราอยู่กับเนื้อกับตัว ให้ใจของเราเป็นผู้เสียสละ เพราะคนเรามันติดสุขติดสบาย ติดขี้เกียจขี้คร้าน เราต้องเสียสละนะ เมื่อเราทำงาน ใจของเราก็พออยู่กับการงานอะไรได้ แต่ถ้าเราว่างงานเราจะทำอย่างไร ส่วนใหญ่ คนเรามันอยู่กับการกับงาน อยู่กับการพูดการคุยกับเพื่อน แต่มันอยู่กับตัวเองไม่ค่อยเป็น พระพุทธเจ้าท่านสอนเรานะ ให้ฝึกอานาปานสติ ฝึกหายใจเข้าก็พักผ่อนใจให้มันสบาย ฝึกหายใจออกก็พักผ่อนใจให้มันสบาย ลมเข้าก็ให้รู้สบาย ลมออก ก็ให้รู้สบาย การหายใจเข้าก็รู้สบาย หายใจออกก็รู้สบาย นั่นคือการทำงานชนิดหนึ่ง เพื่อให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะคนเรา มันไม่ได้อยู่กับการทำงานภายนอกตลอดไป มันต้องว่างจากงานภายนอกบ้าง เมื่อว่างจากงานภายนอกแล้ว มันจะฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้า ท่านก็สอนให้เรามาอยู่กับงานภายในตัวเราเอง คืองานหายใจเข้าก็รู้สบาย หายใจออก ก็รู้สบาย พยายามหายใจเข้าให้มีปิติ มีสุข มีเอกัคคตา หายใจออก ให้มีปิติ มีสุข มีเอกัคคตา ให้จิตใจของเราเป็นหนึ่ง มีความสุข ในการหายใจเข้า หายใจออก จนจิตใจมันสงบ จิตใจเรา ก็จะเป็นสมาธิเอง การฝึกอานาปานสติระดับพื้นฐานนี้ ไม่ใช่ฝึกได้เฉพาะการนั่งนะ เวลาเราเดินไปเดินมา เวลาเราทำงาน ก็ฝึกหายใจเข้าสบาย ออกสบายได้ เพื่อผ่อนคลายทุกขเวทนาออกจากจิตใจของเรา พระพุทธเจ้า ท่านให้เราพิจารณาตัวเองนะว่า ตัวเรานั้นมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ผมนี้เหรอ หรือว่าอยู่ที่ขน อยู่ที่หนัง อยู่ที่เนื้อ อยู่ที่เอ็น ที่กระดูก ตับไตไส้พุงนี่เหรอ ส่วนไหนมันเป็นของเรา ให้เราพิจารณาแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วน เหมือนกับเขารื้อรถยนต์คันหนึ่ง ร่างกายก็เปรียบเสมือนรถยนต์คันหนึ่ง ที่เขาประกอบกัน ให้เราแยกออกเป็นชิ้นส่วน พิจารณาส่วนประกอบต่างๆ จนมันหมดทุกชิ้นทุกส่วน ส่วนไหนมันสวยมันงาม ส่วนไหนมันจีรังยั่งยืน พยายามให้มันเห็นชัดเจนนะ โครงสร้างสรีระร่างกายของเรา เขาดำเนินชีวิตด้วยวิธีไหน เขาถึงอยู่ได้ คนเรามันต้องบริโภคอาหาร ต้องพักผ่อน ต้องจิตใจสงบ ชีวิตมันถึงอยู่ได้ พระพุทธเจ้า ท่านบอกสอนเรานะว่า คนเรามีความทุกข์ทั้งทางร่างกาย ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องพลัดพราก มีความทุกข์ทั้งทางจิตใจ เพราะส่วนใหญ่ทุกอย่าง มันไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเราเลย มันขัดใจของเราทั้งนั้น เป็นทุกข์ในการประกอบอาชีพ ทำมาหาเลี้ยงชีพ ตั้งแต่ทำงานได้จนตาย การทำมาหาเลี้ยงชีพนี้ก็ยากลำบากเหลือเกิน แล้วก็มาทุกข์มายากกับญาติพี่น้อง วงตระกูล เพื่อนฝูง ลูกน้องพ้องบริวารอีก คนเราเกิดมามันมีทุกข์อย่างนี้ พระพุทธเจ้า ท่านถึงเมตตาสอนเรา ไม่ให้เราตามใจตัวเอง ไม่ตามอารมณ์ตนเอง อย่าได้ไปติดสุขติดสบาย ติดขี้เกียจขี้คร้าน เพราะการทำตามความอยาก มันเป็นบาป เป็นกรรม เป็นเวร มันเปรียบเสมือนแมลงเม่าบินเข้ากองเพลิง ให้เจริญสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ พยายามอย่าตามอารมณ์ไป อย่าตามความคิดไป ให้เอาศีลเป็นที่ตั้ง เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง ฝึกจิตฝึกใจ ให้มันมีพลัง เหมือนคนป่วย ร่างกายมันเสื่อมโทรม ต้องพักผ่อน ต้องออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมีกำลัง การมาฝึกจิตใจมีกำลัง คือฝึกจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว มามีความสุขในการฝึกตัวเอง ปฏิบัติตัวเอง อย่าได้เห็นแก่รสอร่อยของโรค โรคก็คือความหลงที่ผูกจิตผูกใจเรา สิ่งต่างๆอยู่ในโลกนี้ ถ้าเรารู้จักพัฒนาตัวเอง มันก็เกิดคุณ พัฒนาตัวเองอย่างไร การพัฒนาตัวเอง ก็คือไม่ทำตามความต้องการของตัวเอง ต้องเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง เอาพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นทางประพฤติปฏิบัติ ที่ได้ปรารภมาวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านอยากให้พวกเราได้เจริญสติสัมปชัญญะให้มันสมบูรณ์ เพื่อจิตใจจะได้มีกำลัง มีพลัง เพราะแต่ละคนแต่ละท่านรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี แต่ว่ายังทำอยู่ นั่นแสดงว่า สติสัมปชัญญะมันยังอ่อน สติสัมปชัญญะมันไม่สมบูรณ์ เมื่อปัญหามันมีอย่างนี้ เราก็ต้องกลับมาแก้ที่ตัวเรา การขึ้นภูเขาสูง ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบาก การข้ามทะเลทราย ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบาก การฝืนจิตฝืนใจ ฝืนอารมณ์ของตัวเอง ที่มันติดมันหลง มันก็ลำบากอย่างนั้นน่ะ การสร้างบารมี มันต้องยากลำบาก ถ้าไม่ยากลำบาก ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นการสร้างบารมี พระพุทธเจ้า ท่านสร้างบารมีมาหนักกว่าเราตั้งเยอะ นี้เราเพียงขี้ประติ๋วของพระพุทธเจ้านะ แค่นี้ถ้าเราว่ายากลำบาก มันใช้ไม่ได้ ความยากลำบาก เขาเรียกว่าการสร้างศีล สร้างสมาธิ สร้างปัญญา ศาสนาก็แปลว่า การสร้างบารมี การฝืนใจตัวเอง ฝืนอารมณ์ ถ้าเรารู้เฉยๆ เราเข้าใจเฉยๆ เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม มันยังไม่ใช่ศาสนา มันเป็นปรัชญา มันยังใช้ไม่ได้ ทุกท่านทุกคนต้องเข้าถึงศาสนา เข้าถึงการประพฤติปฏิบัตินะ ถ้าเราอยู่เฉยๆ อยู่โดยไม่ได้ฝืน ไม่ได้อด ไม่ได้ทน ศีล สมาธิ ปัญญา มันจะเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร เราเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนไม่มีศักยภาพนี้มันไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าท่านหวังว่าเราทุกๆคนจะเข้มแข็ง กระตือรือร้น สร้างความดี สร้างบารมีนะ ความสุขความดับทุกข์ที่แท้จริง อยู่ที่เราเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะกิเลสของตัวเอง เพราะปัญหาต่างๆ ที่เราไปดิ้นรนภายนอก มันเป็นเรื่องทางกาย เรื่องภายใน ก็คือการสร้างบารมีทางจิตทางใจนี่แหละ ถือว่าเราได้ทำงานในสิ่งที่ประเสริฐแล้วนะ หวังว่าทุกคนทุกท่าน จะมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ สร้างความดี สร้างบารมีกันนะ การบรรยายพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้ เห็นพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติไว้เพียงเท่านี้ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา